เอาครับพี่น้องทางน้องก็กำลังไล่กันอยู่ครับ ดูครับ
เร็วทางทาง
ความสุดของเรามีอยู่ประมาณนี้แหละครับ
ทางทางทาง ไปมา
มันคนลงมากันทางก็ดีแล้วผมจะอยู่สมควร
คนสุดคน
คือเชี่ยบ่คือเชี่ยเหลี่ยมๆสิวะ
ยันเทียน ว่าเหงาอย่างยันเดียว
อันนี้เคลียร์เก่านะครับ หัวเก่าครับ มึงน่าจิต หัวเก่าก็ได้
อืม
เฮ้ย
ข้างหน้าดอก ก็จะก็ต้องข้างหน้าดอก
เรามาดูหัวใหม่กันครับ โอ้ยบังกล้องนะครับขออนุญาตนะครับ โอ้ยโอ้ย
โอ้ตายวัน
หัวแฝดฮัก หัวแฝดหัวแฝด
ใช่หัวแฝด
นี่หัวแฝด
มาหัวแฝด
เฮ้ยไม่ได้ดอกไม่ได้ดอกโอ้ยทางมุนยังไงเลยเอ้ยให้ได้แฝดน้ำพันในพอเอ้ยสุดยอดเลย
หมายคักๆหน่อยเนาะ
เบ้าเบ้าเบ้า มือนี้ได้หัวแฝดพ่อพี่น้องเอ้ย นี่หัวแฝดตอนนี้ครับ
หัวแฝดคาที่เลย กูเคยดวงดีใช่ปะ
ดูกันครับ เป็นอย่างนี้แหละครับการมาขุดมันก็มีความสนุกมีความเฮฮากันนิดหน่อยนะครับ กับการขุดนะครับวันนี้สุดนะครับเนี่ย นี่อ่อนสุดนะครับเนี่ยวันนี้นะครับ แล้วก็มีแฝดนี่ครับแฝด สุดยอดเลยครับวันนี้ เหนื่อยก็ มีความภูมิใจหลังจากการขุดแล้วกันนะครับ แต่ละหลุมแต่ละหัวนะครับ ไปครับ อ๋อลืมสวัสดีครับพี่น้องวันนี้เรามาขุดมันเหือบอีกแล้วครับ ฤดูการกำลังจะเกี่ยวข้าวดอยแล้วครับข้าวไม่พอกินแล้วครับก็ต้องขุดมันนี้ไป ประทังชีวิตนะครับ สมัยโบราณนะครับ ไปครับไปดูหลุมต่อไปครับ หลุมที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับแต่ว่าหลุมนี้สวยนะครับ พยายามจะนำเสนอให้ดูนะครับ ดูครับ นี่เสียม ขุดร่องนะครับ บางจัง ครับ นี่เสียมนะครับ ดูครับเสียม กับดินครับ ดูจุ๊บที่นี่ครับ เสียมจุ๊บครับนี่เป็นเขียม อุ้มดินขึ้นมานะครับเนี่ยครับ ครับ ครับ เสียบอุ้มดินขึ้นมานะครับ ดูครับ นี่ครับ ดูครับ ความยาวของหลุมก็ประมาณนี้นะครับ นี่เรามาดู หัวมันกันบ้างครับ ดูหัวเก่ากันก่อนครับ ดูครับ หัวเก่าไว้กี่กี่วานะครับ ดูครับ จะวาให้ดูครับ ครับ ครับ หนึ่งวากว่าครับ หัวเก่านะครับหนึ่งวากว่า ครับ วากว่านะครับทีนี้ มาดูหัวใหม่กันครับ ครับ หัวใหม่กันครับ ยาวแค่ไหนครับ วากว่าเหมือนกันครับ ครับ สุดนะครับเนี่ยครับ โอ้โห ว่าจะไม่ขุดได้สวยขนาดนี้นะครับ ก็ได้สวยอยู่นะครับแต่ลำหัวไม่ใหญ่นะครับ ใหญ่สุดประมาณนี้ครับ กำมือหนึ่งพอดีครับ ครับ นี่ครับ ความยาวสุด หัวนะครับหนึ่งวาพอดีนะครับ ครับสวยๆนะครับ แต่ก็เหนื่อยน่าดูครับกว่าจะได้มานะครับ ไม่ใช่ธรรมดา ครับไปต่อครับ มันจะได้ไหมครับวันนี้ออกมาค่ำด้วยครับ ไปครับ มาดูหลุมต่อมาครับไม่ลึกครับหลุมนี้ นี่ครับ เสียมยังยาวอยู่อย่างนี้เลยครับ ครับ คิดว่าน่าจะถึงแล้วเพราะว่า เสียมเขี่ยดู เขาขยับเขา ไหวติงครับ โอ้ นะครับ หัวใหญ่อยู่นะครับเดี๋ยวให้เอาขึ้นมาดูก่อนนะครับ เมื่อกี้นะครับ หัวใหญ่น่าดูนะครับ ครับ ครับ อันนี้จะต่อตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะต่อตรงนี้ครับ นี่ครับ หัวใหญ่แปลกประหลาดครับหัวสั้นอันนี้เพราะว่าเป็นดินจอมปลวกนะครับ แข็งหน่อย เดินยาก ขุดก็ยากอยู่ครับ ไปครับ ไปต่อครับ อาจจะเป็นหลุมสุดท้ายแล้วครับกลับบ้านแล้วครับ ครับ นี่ครับ ขุดเสร็จแล้วก็ถมไปปีหน้านะครับ จะได้มีสายพันธุ์ต่อไปไม่หลงไม่สูญหายนะครับ ครับไปครับ สุดท้ายแล้วครับ ค่อยดูสรุปกันอีกทีนะครับไปครับ ก็สรุปวันนี้ครับ นี่ครับของวัยรุ่นใจร้อน นี่ของอาทิตย์อีกคนนะครับ นี่ครับ
ไม่ธรรมดาดอก
ได้คนละครึ่งกระสอบมันสี่ห้าหัวแหละครับ สรุปครับ วัยรุ่นใจร้อนก็หาฟืนไป เผานึ่งต่อครับ ไปแล้วครับ ไปครับ บทสรุปของผมคนเดียวนะครับเนี่ย บทสรุปของความอดทนครับ ประมาณสัก อ่า หกหลุม ประมาณนี้นะครับประมาณหกหลุมเจ็ดหลุมนี่แหละครับ หกเครือเจ็ดเครือนะครับ ที่ความอดทนนะครับ ถึงได้มา <laughs> ว่าไปนะครับ ด้วยความอยากได้มากกว่านะครับ อ่า มันๆพอได้ อยู่ได้กินอยู่ครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ทันคลิปใหม่ๆนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ พูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ